บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่ 2 เมื่อวันที่ 17-18 มีนาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และหอการค้าไทย ร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ได้ร่วมจัดกิจกรรม โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่ 2
โครงการ Beta Young Entrepreneur ครั้งที่2เนี่ยเราก็พัฒนามาจากรุ่นที่1นะครับนักศึกษาในเบต้ารุ่นที่ 1 แล้วก็เบต้ารุ่นที่2เนี่ยก็คงเป็นกำลังสำคัญให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ของบ้านเราต่อไป
หลักสูตรนี้เนี่ยนะก็คงจะบ่มเพาะนะฮะให้เขาเป็นออกไปเป็นนักธุรกิจที่มีคุณธรรมนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมต่อไป
โดยจะเป็นการจัดอบรมสัมมนาเพื่อคัดเลือกเยาวชนเข้าศึกษาในหลักสูตรผู้ประกอบการหลักสูตรแรกของประเทศไทย โดยในกิจกรรมครั้งนี้ น้องๆทุกคนจะได้รับประสบการณ์ การถ่ายทอดวิชาความรู้จากนักธุรกิจระดับประเทศ และผู้ที่ผ่านการคัดเลือก จะได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาตลอด 4 ปีการศึกษา จากมูลนิธิสิริวัฒนภักดีอีกด้วย
เราก็อยากจะเห็นให้มีหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ขึ้นมา โครงการนี้และหลักสูตรเนี่ยจะทำให้เด็กพวกนี้มีความสามารถที่จะไปเป็นเถ้าแก่น้อยได้ แล้วผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยเขาจะมีการร่วมมือกันได้ใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็จะทำให้สร้างให้ entrepreneur ใหม่ๆได้เกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งเราอยากเห็น
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไปมากกว่าการขอบคุณ เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่ 2 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน